นี่ครับงามๆเลย โอ้นอนเนี่ยสิครับมันงาม ตันตึ๊บ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน อยู่ป่าหน่อไม้ฮวกครับมื้อนี้นี่ครับ พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งหน่อไม้ฮวกอีกจักมื้อนึงเนาะครับเนาะ เพราะว่าเห็ดช่วงนี้บ่ออกครับมื้อนี้เขาก็ขึ้นมาเลาะโคกบ้านลูกจ้างแล้วครับเนี่ยบ้านโนนม่วงตำบลเจ้าทองอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิล่ะครับ หรือว่าเป็นเขต อยู่เขาพังเหยคือเก่าล่ะครับเนาะ โคกเห็ดคือเก่าล่ะครับถ้าขึ้นไปเทิงๆพูนขึ้นไปหลังเขาลงไปพูนก็จะเป็นโคกเห็ด แต่มื้อนี้เฮาหาอยู่ฝั่งบ้านลูกจ้างแล้วครับเนาะ จังได๋ก็ไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าสิมีหน่อไม้ให้เฮาได้เก็บหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ หลังจากก็มีคนมาเก็บหลายอยู่ครับช่วงนี้ก็ได้ มาเบิ่งหน่อไม้หน่อแรกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับหน่อซ้ำเนี่ยไปเฮ็ดสิ่งพอดีเลยบ่จำเป็นต้องเอาหน่อใหญ่มากมายครับ นี่ครับงามๆเลย ยังน้อยอยู่ มื้อหน้าข้าเฮาได้มาจังมาเอา ดอกหนอน นี่ครับส่วนที่เป็นกอก็มีนะครับเนี่ย ปลาหน่อไม้ใหญ่ครับ บักใหญ่เลย บ่ต้องย่านว่าสิบ่มีแนว หอยคนหักไปใหม่ๆเลยตัวนี้ ครับเริ่มได้ขึ้นมาน้อยนึงละ นะครับ คือละ โอ้นอนเองสิครับมันงาม ตันตึ๊บ มาเบิ่งหนอนี่บักใหญ่เลยครับเปีย สองหนอหนึ่งอยู่ไหนเปียหนอนี่ก็เอาบ่ได้ นี่หนอนี่เอาได้ครับ หนอน้อยปะครับ หนอน้อยยังมีให้หาอยู่ น่าจะได้เก็บอีกหลายมืออยู่ ช่วงรอเห็ดออกเนาะครับเนาะ เห็ดยังบ่ออกเนาะครับช่วงนี้ มานี่สูงแล้วบ่เอาดอก อันนี้บ่สมบูรณ์ครับ บ่สมบูรณ์เป็นกำแพง กำแพงแปลว่าหยังล่ะเจ้ <laughs> พี่น้องเขาก็สิถามเนาะกำแพงคือมันเป็นแมงครับมันบ่สมบูรณ์ คันแม่นไม้ก็ปวกกินล่ะครับ อันนี้ยาวเราบ่เอาหรอกครับ เดี๋ยวนอนหน่อย นอน โอ้เบื้องนอนนี่ครับ นี่ครับนอนนี่เป็นล้ำเอาไว้เป็นล้ำ หมดหลายครับหน่อน้อยมีอยู่ มาเบิ่งผลงานการหาหน่อไม้ฮวกของเขาสำหรับมื้อนี้ครับนี่ครับ โอ้มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้เขาก็เจียนหัวเจียนท้ายมาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับช่วงแรกๆเขาหาว่าทันได้เจียน นะครับโอ้หน่อยางงามก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่ครับช่วงนี้ก็ได้ถ้า มองใดค้นบ่เข้าก็พุ่นละครับ 3-4 หน่อพุ่นเนาะกอนึงก็ได้เล็มกอละหนอสองหนอไปเรื่อยๆแหละครับเนี่ยก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่ช่วงนี้ยังมีพอได้เล็มอยู่ดอกครับสำหรับท่านใดที่อยากมาหาเนาะมื้อนี้เฮามาก็เป็นบ้านของลูกจ้างเองล่ะครับก็อยู่หลังบ้านเนาะบ้านโนนม่วงตำบลเจ้าท้องอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิล่ะครับแถวนี้มันจะเป็นพื้นที่ภูเขาสั้นๆขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็มีป่าหน่อไม้ฮวกนี่เต็มภูเขาเลยนะครับเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีหน่อไม้ฮวกหลายที่สุดเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดชัยภูมิล่ะครับในอำเภอภักดีชุมพลเนี่ยเนาะครับเนาะเป็นพืชเศรษฐกิจของชุมชนหรือว่าหมู่บ้านแถวบ้านลูกจ้างอีกชนิดหนึ่งล่ะครับเพราะว่าเพิ่นหาหน่อไม้ขายนี่ก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำพอได้อยู่ได้กินล่ะครับพอได้ใส่ไปบางคนก็ได้หลายครับเพราะว่าขยันเนาะบางคนขี้คร้านก็พอได้อยู่ได้กินพอได้ซื้อสืบมือกันไปครับพอได้มี บ่ได้จกของเก่าออกมากินเนาะครับเนาะ เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาก็ถือว่าหลายเติบอยู่ดอกครับเนาะ สองยามยัดๆล่ะครับ มื้อนี้ก็ได้ เฮาก็สิเอาลงเมือบ้านล่ะครับ ก็สิค่อยถอยๆเอาลงเมือล่ะเนาะครับเนาะ เพราะว่าร่างกายเฮาก็ยังบ่สมบูรณ์ปานใดล่ะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ